मो तान् सा भगवतो आरमहतो सम्पन्था समो सा तन् स भगवतो आरमतो วอนทาสานามตานสซาบะกาโตอารามะโตอสัมมาสัมพุทธทาสากายวาจาจิจตามังวันทา เทีมโเดีเสียสนโทษเวศสนเทียเทวาปูเช่เมียทติยมปีกายวาจาจิตตังมังวันทานาคเทียมาเดียเสียสนโทษเวศสนเทียเทวะปูเช่ ติยับเปียกกายว่าจะจิตตังอังวันทานาฆ่าเทีมบดีเสียสุดโทษเวสุเธิามเทวาปูเชเมียเมตตามาลาโพเปี่ยกโยนาฆ่าทันตาบริตา